สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่จัดส่งลูกค้าราชบุรีนะครับผม วันนี้เราจะมาดูช่องแบบละเอียดกันหน่อยนะครับผมก็ เอาเบื้องต้นหน้าหน้าก่อนเลยครับ ช่องแดงดำสำหรับอุปกรณ์แบบคีบ DC 12 โวลต์นะครับ เป็นแบบหนีบนะครับ ช่องนี้ลักษณะจะเหมือนขั้วแบตเตอรี่ ช่องระบายความร้อนนะครับ จะมี 2 ช่องนะครับ กล่องนี้ ช่องนี้จะเป็นช่อง jump start รถนะครับ เวลาแบตเตอรี่หมดสามารถ jump start ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า ฟิวส์เบรกเกอร์นะครับผม แล้วก็อินเวอร์เตอร์เป็นเพียวไซเวฟ1,600 วัตต์นะครับ ช่องด้านนี้จะเป็นปิดเปิดระบบ DC 12 โวลต์นะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้งานเราก็เปิดนะครับ ก็จะเป็นแรงดันไฟบ้านตอนนี้ก็อยู่ที่ 223 โวลต์ก็คือพร้อมใช้นะครับ ก็จะมีปลั๊กสามตานะครับ แบบกันน้ำนะครับ แล้วก็มีช่อง ช็อกเก็ตแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นสปริงนะครับ แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด 110 แอมป์นะครับผมแล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างก็ จะมีปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปิดเปิดระบบ 12 โวลต์สามารถถอดได้นะครับผมเราก็เปิดการใช้งานไปเลยนะครับ พอเปิดเสร็จช่องนี้จะเป็นช่องชาร์จไฟบ้านเข้าแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่บอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ช่องแจ็คหลอดไฟนะครับ USB จะเป็น Type C นะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดแยกนะครับ 3.0 fast charge นะครับ USB จะมี 4 ช่องนะครับ อันนี้ช่องเหมือนในรถยนต์นะครับ เวลาเราชาร์จไฟบ้าน ผมจะมีเครื่องชาร์จไปให้นะครับ ผมก็เสียบปลั๊กไฟบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้าที่กล่องได้เลยนะครับ เวลาชาร์จไฟจะขึ้นสีแดงเต็มขึ้นสีเขียวนะครับ เนี่ยเวลาเราต่อเครื่องชาร์จเครื่องชาร์จขึ้นสีแดงนะครับ LI นะครับ เวลาเต็มมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเองนะครับผม แล้วก็ของแถมในชุดนะครับ จะมีเครื่องชาร์จ 1 ตัว สาย jump start 1เส้น หลอดไฟ 1 หลอดนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็